สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อ มื้อนี้สิพาเฮ็ดข้าวมันไก่ ขั้นตอนนี้ก็คือเฮาสิเตรียมต้มน้ำซุปไปไว้หุงข้าวเนาะค่ะ ขั้นตอนการเตรียมน้ำซุปก็สิมีไก่ แล้วก็ใส่ขิงเนาะ นี่ละจ้า แล้วก็คนอร์ หลังจากที่เราเคยทำไปนานแล้วเป็นสิบๆ ปี คิดอยาก เราก็ใส่คนอร์ลงไป แล้วก็ใส่ขิงตามลงไปนะคะ
พอน้ำเดือดแล้ว เฮาก็จะไก่ที่เตรียมไว้เนาะจ้ะ ลงไปต้มให้มันสุกเลย อันไก่นี่บ่ใส่หนังเลยจ้ะ เพราะว่าบ่ค่อยมักกินหนัง นี่ลงไปแบบนี้เลยนะจ๊ะ น้ำเดือดๆ แล้วเราก็จะเอาอันน้ำซุปนี่ไปหุงข้าวเนาะ ส่วนไก่ก็เอาไปเฮ็ดข้าวมันไก่ น้ำซุปนี่ก็ไปเฮ็ดข้าวมัน ไปหุงข้าวมันต่อจ้า
ระหว่างรอต้มน้ำซุป ลูกค้าก็มานอนรอแล้วพี่น้องเอ้ย หรือเฮาสิต้มน้ำซุปไปนำกันเนี่ย พุ้นน่ะ อืดอึ้งลึงเลย โอ้ ลูกค้า VIP
บัดทีนี้ขั้นตอนต่อไปเฮาก็จะมาเฮ็ดน้ำจิ้มข้าวมันไก่เนาะจ้า น้ำจิ้มของเฮา เฮาจะบ่เอาไปปั่นคือของคนอื่นเขาเนาะ เพราะว่าเฮาจะมักกินแบบเข้มข้นเนาะ ถ้าไปปั่นมันก็จะรวมกันเบิดทุกอย่าง นี่ล่ะ ในส่วนผสมของน้ำจิ้มก็จะมีน้ำตาล
น้ำตาลจักช้อน
4 ช้อน ซีอิ๊วดำหวาน 2 ช้อน น้ำส้มสายชู 4 ช้อน
น้ำซุป
2 ช้อน แล้วก็
แล้วก็
เต้าเจี้ยว
โอเค
12 ช้อน แล้วก็เป็นขิงสับ กระเทียมสับ แล้วก็พริกสดหั่นนะคะ คือเฮาบ่ต้องกะเกณฑ์ว่าเฮาจะใส่เท่าใด เฮาใส่ตามชอบเลยจ้ะ บัดทีนี้เฮาก็จะมาเริ่มเฮ็ดกัน ใส่น้ำตาลลงไปเลย ตามด้วยน้ำส้ม ใส่ลงไปเลยเนาะจ้ะ
เอาเต้าเจี้ยวลงไป
ขูดให้มันหมด ซีอิ๊วดำหวานนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลย มันก็จะหนืดๆ หน่อยนึง ขูดลงไปให้เบิด
เครื่องปรุงเฮาอันเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็ใส่ลงไปเลย คนคลุกเคล้า ข้าวมันไก่มันสิแซ่บหรือบ่แซ่บมันอยู่ที่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มอร่อย ข้าวมันไก่ก็อร่อย
แล้วก็คนให้มันเข้ากันเลย
อ้าว เราคนให้มันเข้ากันนะคะ ตอนนี้เห็นบ่ น้ำสีสันน่ากินมาก พุ้นนะ เราทำถ้วยใหญ่เพราะว่าเราชอบกินน้ำจิ้มข้าวมันไก่
ทีนี้ก็ใส่น้ำซุปลงไปเลยนะคะ พอแล้ว
ใส่น้ำซุป
2 ช้อนนะ แล้วทีนี้ก็ใส่เป็นกระเทียม
กระเทียมที่เราเตรียมไว้ อ่ะ
ขิง
ใส่ลงไป เทบุ้มบุ้มลงไปเลย
ขิงสับ นี่แหละจั่งได้ยำพริกสด แล้วก็คนให้มันเข้ากัน พู้นน่ะ น่ากินบ่
น่ากินมาก ขั้นตอนสุดท้ายท้ายสุด บีบน้ำมะนาวใส่ลงไป
เพื่อความจี๊ดจ๊าดของน้ำจิ้มนะจ๊ะ
เห็นบ่พี่น้อง สีสันรสชาติน่ากินมาก ขนาดยังบ่ทันได้ชิมเลยจ้ะ ข้าวมันไก่ถ้าอร่อย ถ้าทำน้ำจิ้มอร่อย ข้าวมันไก่ก็จะอร่อยนะคะ
เฮาบ่มักเอาไปปั่นรวมกัน เฮามักกินแบบนี้ นี่
โอเค บัดนี้ข้าวมันไก่เสร็จแล้ว เราก็จะเตรียม
น้ำจิ้มเสร็จแล้ว
โอ้ น้ำจิ้มเสร็จแล้ว
เฮาสิเตรียมผัดข้าวเพื่อหุงข้าวมันต่อ
โอเค
ขั้นตอนนี้เนาะจ้ะ เฮาก็จะเอาข้าวที่เฮาจะเฮ็ดข้าวมันน่ะมาล้างน้ำก่อน ล้างน้ำเลย
ล้างข้าวให้มันสะอาด เพื่อที่เฮาสิเอาไปทำข้าวมันไก่แม่นบ่
จ้ะ ล้างเสร็จแล้วเฮาก็เทข้าว เพื่อจะให้มันสะเด็ดน้ำจักหน่อยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันเวลาไปผัดมันจะ นี่ เตรียมไว้จั่งซี้
เตรียมไว้ไปผัด ตอนนี้เฮาก็เจียวหนังไก่เพื่อที่สิเอาน้ำมันไปผัดข้าวเนาะจ้า เฮาก็ใส่บ่หลายดอก น้ำมันพอขลุกขลิก
หลังจากที่เฮาได้น้ำมันหนังไก่แล้วเนาะ เฮาก็จะเริ่มผัดข้าว เฮาก็เอาขิงลงไป โอ้ย
จวด
จวดคัก หอม
หอม อันนี้แล้วแต่สูตรของใครของมันใช่ไหม
แม่น เพิ่มความหอมเฮาก็
ใส่ขิงผสมหอมมันก็สิได้หอมมากขึ้นเนาะค่ะ สูตรอาหารไม่มีตายตัวนะคะ สูตรใครก็สูตรมัน เอาแค่แซ่บพอ
นี่ อ้าว เฮาก็เอาข้าวลงไป ที่เฮาล้างไว้เมื่อกี้นะจ๊ะ
โอเค
แค่นี้แหละ
เทลงไปเลย
แล้วก็ผัดไป
คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน
ผัดไปให้มันขาว ให้มันขึ้นสีขาว
ให้มันออกมันๆ แม่นบ่
แม่น ให้มันขึ้นสีขาว ข้าวตัวนี้ผัดแล้วเฮาก็จะไปหุงต่อเด้
หอมละ ขนาดแค่นี้หอม หอมจริงๆ หน่อย
หอมเจียว
หอม หอม อ๋อ มันหอม มันหอมจากหอมเจียวของเรา มันจะเพิ่มให้มันหอมมากขึ้นแม่นบ่
แม่น มันจะให้หอม ข้าวจะหอม
เออ จริงๆ สูตรนี่หอมจริงๆ
ผู้อื่นเขาใส่กันดอก แต่อันนี้ใส่
เออ โอเค บัดนี้เฮาก็เตรียมที่จะเอาไปหุงกันนะคะ รอให้มันขึ้นมันก่อน
หลังจากที่เฮาผัดข้าวจนเริ่มขาวเลยจ้ะ เฮาก็จะเอาข้าวใส่หม้อเลยเนาะ
เพื่อที่เฮาจะเอาไปหุง
แม่น
หม้อเราก็เตรียมไปแล้วนะคะ
ใส่หม้อแบบนี้
โอเค หม้อไฟฟ้านี่ล่ะ เทลงไปเลย แล้วเราก็จะเอาไปหุง
เอาข้าวใส่หม้อเรียบร้อยแล้ว เราก็เทน้ำซุปที่เราต้มไว้ลงไป เทลงไปเลยจ้า
อันนี้น้ำซุปที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ
ที่เราต้มไก่ตั้งแต่ครั้งแรกอะล่ะ
เอาเทลงไปเพื่อที่เราจะเอาไปหุง หลังจากนั้นเราก็ไปหุงกัน
จ้ะ หุงข้าวทิ้งไว้เลยจ้ะ ปิดฝา
เรียบร้อย
เรียบร้อย
โอเค
นี่เราก็จะเฮ็ดน้ำซุปมาจ้ะ ไว้ถ้ากินกับข้าวมันไก่ ตั้งน้ำให้เดือด แล้วก็ใส่คนอร์ลงไป ใส่เกลือ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ใส่ผัก บักอิหยังเกาะ หัวไชเท้า สวย แล้วก็ต้มทิ้งไว้เลยจ้ะ จนกว่าหัวไชเท้ามันจะสุก เราจะได้ความหวานของน้ำซุปจากหัวไชเท้านี่ล่ะ อ้าว ได้กลิ่นหอมๆ ได้กลิ่นหอมๆ ข้าวสุกแล้วจ้า เดี๋ยวก็เปิดเบิ่งกันเลย พู้นนะ อุ้ย สุกงามมาก น่ากินมากเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ข้าวมันของเรา อ่ะ ปิดฝาก่อน เดี๋ยวไปจัดจานกัน สวัสดีจ้า หลังจากที่เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว บัดนี้เราก็สิมากินเลยจ้ะ เบิ่งข้าวมันไก่ต่างแดนแบบจุกๆ จุกมากเลย เบิ่ง ทั้งตับทั้งเนื้อไก่
อ่าง
เดี๋ยวเราจะราดน้ำจิ้มให้เบิ่ง
กินข้าวออนไลน์คือเก่าละพี่น้อง
เอาราดน้ำจิ้มมัน ราดแบบจวดๆ ไปเลย จุกๆ
อาหารเช้าบ่ได้กินโดนแล้วเด้นี่ ตั้งแต่ 10 ปีแล้วล่ะ
ราดน้ำจิ้มแล้ว
เที่ยสิได้กินอ่างก่อนเนาะ ทำเองกินเอง อาหารบ้านเฮา หลานทำดอก ทำบ่เป็นดอก ยายแพรแวมักน้ำจิ้มหลายๆ กะสิราดไปเลยเนาะจ้ะ ใส่น้ำจิ้มเยอะๆ มันอร่อย ข้าวมันไก่มันสิแซ่บ มันอยู่ที่น้ำจิ้มเนาะจ้ะ นี่ โอ้ย อีกจักเที่ยเนี่ย พุ้นนะ อื้อหือ ข้าวมัน น้ำจิ้มเฮายังมีอยู่เนาะ น้ำจิ้มถ้วยเบ้อเร่อเลย เราจะ นี่ถ้วยน้ำจิ้มเฮา เพราะว่ายายแพรแวมักกินน้ำจิ้ม ก็เลยทำถ้วยใหญ่ อันนี้เราก็มีนะคะ แกเลียน บักลาได
กินเนี่ยจ้ะ
กินโลด มา บ่อยลายยายหัง น้ำซุปร้อนๆ ข้างนอกหนาวๆ ซดน้ำซุป แซ่บคัก แซ่บบ่น้องอาย แซ่บบ่
แซ่บกว่าซื้ออยู่ร้านพุ้นล่ะ
แซ่บอีหลี ถ้าอยู่ต่างแดนได้กินแบบนี้นะ โอ้ย บอกเลยว่าสุดยอด แต่ยายแผ่แว่ยังทำกินบ่เป็นเลย ถ้าหลานมาทำให้กิน ก็บ่ได้กินหรอก
หลานมักเฮ็ดกับข้าวเด้
โชคดีหลานสาวมักเฮ็ดกับข้าว ก็เลยได้กินนำเขา น้ำจิ้ม ใส่น้ำจิ้มเยอะๆ
ขออนุญาต
กินกับบักหลาไดแก้เลี่ยน เห็นไหม ไม่เห็น บักหลาไดพันธุ์นี้แซ่บ
น้ำซุปหัวไชเท้า แม่น มันบ่หืน มันบ่หืน แต่กี้บ่กินเด้อบักหลาไดนี่ จั่งมันหืน ซุมื้อนี้กิน
แซ่บกว่าซื้ออยู่ร้าน
อยากได้สูตรก็มาเบิ่งคลิปนี้
เอาแล้วเอาอีก ข้าวมันไก่สิแซ่บอ่ะ มันอยู่ที่น้ำจิ้มแค่นั้นแหละ น้ำจิ้มแซ่บก็จบเลย อร่อย ซดน้ำซุปร้อน
ๆ มีแฮง
มีแฮงค่ะ อากาศหนาวๆ ซดน้ำซุปอ่ะ มันสิเฮ็ดให้ร่างกายอบอุ่นเนาะ
ป๊าด กินแบบจรวดมาก หิว
จวดจาดฟาดเรียบ บ่ค่อยได้ลงคลิปหรอก บ่ค่อยได้ลงคลิปโดนแล้วเนาะน้องอาย ห่างหายไปนานมาก
งานยุ่งค่ะ
ทำงาน
ตับนุ่มเนาะ
ทำงานตัวเป็นเกลียว หัวเป็นน็อต หัวเป็นน็อต เห็นบ่ หัวเป็นน็อตกลมอ่องลองเลย
ตับนุ่มบ่
แซ่บ ลองไปทำกินเด้อจ้ะ สูตรตามนั่นแหละ
ง่ายๆผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็เบิ่งคลิปนี้
รับรองทำเป็นแล้วก็อร่อยชัวร์ พี่ก็สิขอกินข้าวกันกับหลานสาว หลานสาวมาอยู่นำเด้อตอนนี้ โควิดบ่มีแล้ว หลานสาวมาอยู่นำ ก็เลยมีหมู่ได้กินข้าว โอเค เฮาก็บายบายกันไปเนาะจ้ะ มาทักทาย บายบายค่ะ บายแบบนางสาวไทยคือเก่าหั่นล่ะ
คากินอยู่เลยบอกบ่ได้
โอเค บายบาย